ถล่มสไปร์เละเป็นโจ๊ก สไปร์โดนซัดไม่ให้เกียรติเก๋ไก๋สไลเดอร์ ยังคงอยู่กับเรื่องราวความรักของเก๋ไก๋สไลเดอร์ยูทูบเบอร์สาวชื่อดังหลังจากที่จบรักกับหนุ่มสไปร์แต่เธอก็ยังยืนยันว่ายังสามารถร่วมงานกันได้เหมือนเดิมนะครับ จู่ๆนะครับสไปร์ก็โดนดราม่าเข้าเต็มๆจากคลิปในช่อง YouTube นิกกี้ณฉัตรพูดถึงความโสดนะครับแล้วก็เลิกลากับอาถรรพ์เลข เจ็ด ปีนะที่มีบางช่วงบางตอนนะครับนิกกี้ณฉัตรถามว่าเป็นห่วงบ้างไหมนะครับเพราะหลังๆเนี่ยดูเหมือนเขาโตเป็นสาวขึ้น เดี๋ยวนี้เขาลงรูปเซ็กซี่ขึ้น ซึ่งสไปร์นะเขาตอบว่าเขาชอบโชว์ของอะครับ ส่วนนิกกี้ก็ตอบว่าเมื่อก่อนไม่เคยลงถูกปะซึ่งสไปร์นะครับได้ตอบกลับว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ให้ลงเขาก็ต้องการให้ผู้ชายเข้ามาแหละมั้ง งานนี้นะครับทำเอาโลกออนไลน์ต่างเดือดถึงคำพูดของสไปร์ที่ฟังดูแล้วไม่เหมาะสมเท่าไหร่ดูไม่ให้เกียรติฝ่ายหญิง โดยมีคอมเมนต์บางส่วนนะครับบอกว่าทัศนคติแบบนี้ไม่ไหวแล้วขอให้พี่เก๋เนี่ยเข้มแข็งและยืนด้วยขาตัวเอง เขายอมปล่อยสิ่งที่มีค่าคือเราไปเราต้องเข้มแข็งและทำให้ตัวเองเนี่ยมีค่าจะได้ให้เขารู้สึกเสียดายนะครับ โดยคอมเมนต์ถัดมาเขาบอกว่าเนี่ยก็จะแต่งโป๊เพราะอยากแต่งแต่ไม่ได้แต่งเพราะจะให้ผู้ชายมาดูหรอกนะ แล้วบางคนก็บอกว่าเราไม่ได้มองตรงที่ว่าใครได้ดีหรอกเพราะใคร แต่คำพูดหลังจากเลิกกันเนี่ยมันควรจะมีแต่คำพูดดีๆ สไปซ์เนี่ยไม่ควรพูดแบบนี้ ให้สัมภาษณ์ว่าเก๋มันเป็นแบบนั้น มันทำให้ไบร์ทเนี่ยดูแย่ในในสายตาคนอื่น โดยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถึงสไปซ์เนี่ยจะเลิกกับเก๋ไปแล้ว แต่คำพูดของเขาเนี่ยควรเห็นใจเก๋บ้าง ไม่ชอบคำพูดที่แบบว่าแต่งตัวโป๊เพื่ออยากให้ผู้ชายเข้าหา จริงๆแล้วเนี่ยเก๋เนี่ยลึกๆแล้วเนี่ยต้องการคนปลอบมากๆ ให้กำลังใจเก๋ไก๋กันเยอะๆนะ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง